เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเดินผ่าน ถนนส่วนบุคคลสักหน่อยนะครับ นี่ บ้านใหม่เกิดขึ้นที่นี่เยอะแยะนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินผ่าน เพราะว่า เอ่อปกติก็เคย เคยขับรถผ่านครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเขายังไม่มีท่อนไม้ขวางไว้ตรงนี้นะ ก็ตอนแรกนึกว่าเขาตัดเป็นถนนสาธารณะนะครับ ก็เลยขับผ่านก็แสดงว่า ยังเป็นที่ส่วนบุคคลอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยกให้ อบต.หรืออะไรนะครับ นี่ฮะพอข้ามมาตรงนี้ก็จะเป็น ทางสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ยฮะ ก็เป็นถนนออกบ้านผมนะครับเนี่ย ก็จะมี ทางสาธารณประโยชน์เส้นนี้เข้ามานะครับ กลางคืนนี่ผมพาแท็กซี่มาที่นี่นี่ แท็กซี่ยังตกใจเลยนะครับอ้อ ฝนจะลงไม่น้อยเนาะ ตรงนี้ก็ จะขายหมดแล้วนะเนี่ย ที่ถางป่าลงมานี่คือถางมาเพื่อขายนะครับ ใครสนใจอยากได้ที่ดินแถวนี้นะครับก็ สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาได้เนาะ นี่เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็น ที่ที่ดินใน กลุ่มครอบครัวญาติพี่น้องของคุณกุ้งนะฮะ ของคุณตาเนาะ ก็จะ แบ่งที่แบ่งทางกันแล้วก็จะตัด ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ยกให้อบต.แล้วนะครับแต่ก็นานๆนานๆอบต.จะมาปรับมาอะไรให้ทีนะครับ นี่คือ ตอนนี้พร้อมขายนะครับพร้อมขายนะฮะ นี่ฮะมีการสอบเขตสอบอะไรเรียบร้อยนะครับ มีหลายเจ้านะครับมีเจ้าละงานเจ้าละอะไรนะครับ ก็สนใจลองสอบถามผมมานะครับผมจะถามให้นะครับ โอ้โหดูนะฮะ ดูลมนะครับ ส่วนแปลงนี้ขายแล้วนะครับเนี่ย แปลงนี้ขายแล้วกำลังแบ่งล็อกแบ่งอะไรนะครับ อ่าเห็นว่าจะเอาไฟฟ้าอะไรเข้ามานะครับ ก็ทะลุไป อ่าไม่ทะลุถนนฝั่งโน้นนะครับ ก็ติดฝั่งนี้ นี่ฮะ ส่วนแปลงนี้ก็น่าจะขายนะครับเพียงแต่ว่า เจ้าของยังไม่ขายนะ เจ้าของยังไม่ประกาศขายนะครับ เดี๋ยวดูหมาสามตัวนี้มามันเห่าผมเพื่ออะไร ดูมันจะจำผมได้ไหมนะครับ มันเห่าเพราะมันอะไร นี่ฮะเป็นป่าทั้งหมดนะครับเนี่ย นี่ฮะบักยางครับนี่ เครือบักยางนะครับนี่ นะ ตรงนี้จะเป็น เขตที่ดิน คุณตาของน้องกันเก่านะครับเนี่ย น่าจะโอนให้ น้าชายเขาแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่ดินของป้านะครับ นี่ฮะตอนนี้ปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ส่วนตั้งแต่ ต้นไม้นี่ไปก็เป็นที่ดินผมแล้ว นะครับเป็นป่า เดี๋ยวผมเข้าตรงนี้เลยนะครับ อย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่า ฝนน่าจะตกนะครับเนี่ย ว่าจะทำงานสักนิดนึงจะได้ทำไหมฮะเนี่ย รู้สึกฝนจะตกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้กล้วยกล้วยฮะกล้วยกล้วยกล้วยเดี๋ยวกินกล้วยก่อน อืม กินกล้วยก่อนครับ อือหือหอม ตอนนี้ถึงบ้านผมแล้วครับ